คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรแต้มสองตัวบนสูตรที่สอง โดยสูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ปี หกสี่ นะครับอย่าลืมสำคัญกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้เข้าต่อเนื่องนะครับจาก ยี่สิบเก้า งวดเป็น สามสิบ งวดขออนุญาตเป็นตัวเลขครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ สี่ งวดนะครับแต่ล่าสุดเข้านะไม่ได้หลุด มาดูวิธีการคำนวณกัน เดี๋ยวย่นย่อให้นะครับ
สิบหก สิงหาคม หกสี่ นะครับคำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้ สาม หก เจ็ด หนึ่ง แปด สอง สี่ สาม หก เจ็ด หนึ่ง แปด สอง สี่ หนึ่งกันยายนหกสี่ออกสองตัวบนออกเจ็ดห้า เจ็ดกับห้าบวกกันเป็นสิบสองในแต้มสอง หนึ่งกันยายนหกสี่ครับเรามาดูนะ หนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสามคงที่เป็นสิบสี่อ่ะเก้าบวกสี่คงที่เป็นสิบสาม สี่สาม สามบวกสี่ สามบวกเจ็ดเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหกได้ห้าแปดเก้าสามศูนย์สี่หก ห้าแปดเก้าสามศูนย์สี่หก หนึ่งกันยายนหกสี่ครับออกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้าสองเก้าเก้าศูนย์ สามกับห้าบวกกันเป็นแปดได้แต้มแปดครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับลองดู ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสี่คงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองคงที่เป็นสี่ได้สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่นะครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ออกห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองเก้าแปดสาม เจ็ดกับหนึ่งบวกกันเป็นแปดได้แต้มแปดครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองคงที่เป็นสี่ได้สามสามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่นะครับที่ว่ามันหลุดหนึ่งงวดหลุดตอนนี้แหละ ที่มันหลุดหนึ่งงวด หนึ่งสิบหกตุลาคมหกสี่ครับสามหกแปดสามเจ็ดสองสองตัวสามแปด นะครับต่อมาเรามาดู สามคูณสองเป็นหกหกบวกสามเป็น เก้าใส่เก้า เก้าบวกสามเก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสามสามบวกสี่เป็นเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ใส่สี่สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ได้เก้าสองสามเจ็ดสี่แปดศูนย์เก้าสองเก้าสองสามเจ็ดสี่แปดศูนย์หนึ่งสิบแปดครับออกศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองตัวเก้าห้า สามกับเจ็ดบวกกันเป็นสิบได้แต้มศูนย์ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ศูนย์บวกสามได้สามใส่สาม สามบวกสามเป็นหกหกบวกหนึ่งที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งหนึ่งบวกสี่คงที่ หนึ่ง เอาใหม่นะครับศูนย์บวกสองศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์ บวกสามได้สามสามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดเจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดคงที่เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองใส่สองสองบวกสองที่เป็นสี่โอเคได้สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่ สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่นะครับสิบหกพฤศจิกายนครับออกศูนย์สามสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองตัวหกห้าเจ็ด นะครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออกหกหนึ่งหกบวกหนึ่งบวกกันเป็นเจ็ดได้แต้มเจ็ด ต่อมาครับต่อ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับศูนย์คูณสองได้ศูนย์ศูนย์บวกสามได้ สาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดสี่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่เป็น อ่านะครับ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ศูนย์บวกสามได้สามสามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งที่เป็นเจ็ดเจ็ดบวกสี่ที่สิบเอ็ดใส่หนึ่งหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดใส่แปด แปดบวกสี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองใส่สอง สองบวกสองที่เป็นสี่ได้เลขชุดเดิมครับ ได้แต้มสองตัวเออได้แต้มสองตัวบนครับ สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่สี่ คำนวณแต้มสองตัวบนออกมาได้สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่ เรามาดูนะครับ สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่ใช่ป่ะแล้วสิบหกสิบหกธันวาคมหกสี่ออก หกสามเก้าสองสามห้าสองตัวแปดสามสาม บวกห้าเป็นแปดได้แต้มแปดนี่แต้มสองตัวบน เข้า เข้าต่อเนื่องกันยาวๆนะครับ ต่อมาสิบหกธันวาคมหกสี่ หกสามเก้าสองสามห้าสองตัวแปดสาม หกคูณสองหกสองสิบสอง ปั๊บนะครับ สิบสองสิบสองบวกสามเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสามคงที่เป็นแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสี่คงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหกใส่ หก ได้แต้มสองตัวบนเหรอครับห้าแปดเก้าสามศูนย์สี่หก ห้าแปดเก้าสามศูนย์สี่หกครับสามศูนย์สี่ สามสิบธันวาคมหกสี่นะครับแปดคูณสองเท่ากับสิบหก สิบหกก็คือหกนะครับนำหก หกมาบวกหกมาบวกสามเป็น เก้าครับใส่เก้า เก้าบวกสามคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็น สาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด เจ็ด บวกเจ็ดคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสองคงที่เป็น สี่ สี่บวก สักครู่นะครับ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปด แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์นะครับได้เก้าสองสามเจ็ดสี่แปดศูนย์ครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าหก สองตัวล่างออกเก้าสอง นะครับ สองตัวบนเก้ากับห้าบวกกันเป็นสิบสี่ได้แต้มสี่ครับนี่แต้มสี่เข้ามานะครับ ต่อมาครับสิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับ แปดคูณสองเท่ากับสิบหก สิบหกบวกสามครับ สักครู่ครับสิบหก สิบหกบวกสาม สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้าครับใส่เก้า เก้าบวกสามคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่ บวกเจ็ดคงที่เป็นแล้วกันนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปดครับ แปดบวกสองคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ครับ ได้เก้าสองสามเจ็ดสี่แปดศูนย์ครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปด สองตัวละออกสามศูนย์ครับ เลขศูนย์กับเลขแปดได้แต้มแปดครับแต้มแปด หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับเก้าสี่สี่สามศูนย์แปด สองตัวละออกสามศูนย์ครับ หลักแสนคูณสอง เก้าสอง สิบแปด สิบแปดบวกสามครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งครับนำข้าวหลามมาวางได้หนึ่ง หนึ่ง บวกสามเป็น สี่ครับ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้าครับ
ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดคงที่ครับเก้าบวกเจ็ดเป็น สิบหกครับใส่หก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองที่ได้สอง ได้
สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับออกศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างห้าเจ็ดครับ สองตัวบนใช่ไหมเรามาดู เก้ากับเจ็ดบวกกันเป็นสิบหกครับได้แต้มหกครับ ต่อมาครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามครับ สามบวกสามเป็นหกครับ หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดครับ เจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดครับใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดครับ แปดบวกสี่คงที่ครับแปดเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองเป็นสี่ครับใส่สี่ ได้สามหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่ครับ
หนึ่งมีนาคมครับออกศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์ห้าได้แต้มห้ามีไหมแต้มห้ามีไหม อ่ะไม่มีอันนี้หลุดไป นะครับ หลุดเป็นครั้งอันนี้หลุดเป็นครั้งที่สอง นะครับ แป๊บนะครับ อ่ะต้องเป็นแต้มห้าใช่ไหมอ่ะหลุดเป็นครั้งที่สองไม่มีเลขห้าต่อมาครับหนึ่งมีนาคมหกห้าครับหนึ่งมีนาคมหกห้าเรามาดูกันต่อครับศูนย์ ศูนย์คูณสองได้ ศูนย์ใช่ไหมครับศูนย์บวกสามครับ ศูนย์บวกสามคงที่ได้ สาม สามบวกสามคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดครับใส่แปด แปดบวกสี่คงที่ครับเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองคงที่ครับเป็นสี่ใส่สี่ ได้แปด แปดได้แต้มสองตัวบนคือแปดหกเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่นะครับเรามาดู เอ่อสิบหกมีนาคมครับออก เจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวละออกศูนย์สามนะครับ สองตัวบนออกอะไรออกหกเจ็ดหกกับเจ็ดบวกกันเป็นสิบสามได้แต้มสามนะครับแต้มนี้กับอันเดิมนะครับ แบบนี้ ต่อมาครับสิบหกมีนาคมละเรามาดูนะครับ เจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวละออกศูนย์สามนะครับเจ็ดสองสิบสี่ก็คือสี่ถูกต้องไหมครับ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสี่คงที่เป็นหก หกบวกสองคงที่หกเจ็ดเป็นแปดใส่แปด อ่ะแต่ หนึ่งเมษายนครับออกเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวหนึ่งศูนย์ นะครับแต้ม แต้มสองตัวบนใช่ปะหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าที่แต้มเก้าไม่มี เห็นไหมครับหลุดเป็นครั้งที่สามก็คำนวณตรงไปตรงมาเนาะไว้สลับนำเทียบกัน สำหรับผมผมชอบการเทียบ นะครับมันมีโอกาสได้ลองอ่ามีโอกาสลุ้นมากกว่า นะครับเรามาดูเก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกสาม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สี่หก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบ สี่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สิบหกเมษายนครับออกสามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสองตัวล่างห้าแปด นะครับ เก้าบวกเก้าอ่าสักครู่นะครับ โอเค เก้า หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบได้แต้มศูนย์นะครับแต้มศูนย์เข้ามานะครับ นี่อันนี้ นะครับแต้มสองตัวบนนะครับอ่าเรามาดูกันต่อหลักแสนคูณด้วยสอง สาม สอง หก หกบวกสาม หก หกบวกสามเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปดใส่แปด แปดบวกสองที่แปดเก้าเป็นสิบใส่ศูนย์โอเคเรียบร้อยสองพฤษภาคมครับออกหกห้าแปดหกสี่สอง สองตัวล่างศูนย์เก้านะครับ สี่กับสองบวกกันเป็นหกไม่มีแต้มหกนะครับหลุดเป็นครั้งที่สี่ นะครับนำเอาไปเทียบได้นะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ หลักแสนคูณสอง หก สอง สิบสองก็คือสองบวกด้วยสาม สองบวกด้วยสามเป็น ห้า ห้าบวกด้วยสามเป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสี่คงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก สิบหกพฤษภาคมครับออกหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง สองล่างศูนย์หกนะครับแต้มสองตัวบนหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามได้แต้มสามครับ ต่อมาเรามาดูครับหนึ่งหลักแสนคูณสอง หนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกสามคงที่เป็นสองบวกสามเป็น ห้า ห้าบวกสามเป็น แปด แปดบวกหนึ่งที่เป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามใส่สาม สาม บวกเจ็ดเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ที่ได้สี่ สี่บวกสองที่สี่ห้าเป็นหกใส่หก นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ นำเอาไปเทียบ อันนี้เป็นสูตรของแต้มสองตัวบนสูตรที่สอง นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลย สถิติสามสิบลบสี่ นะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ